ขายบ้านฝรั่งชาวอเมริกานะครับหลังนี้สร้างมาแล้วไม่ค่อยได้อยู่นะครับถือว่าเป็นบ้านใหม่เลยนะฮะอยู่ท่ามกลางหุบเขาลายล้อมด้วยธรรมชาตินะครับมีความเป็นส่วนตัวสูงนะฮะตัวที่ดินนะครับมีพื้นที่1 ไร่ 67 ตารางวา ส่วนพื้นที่ใช้สอยของตัวบ้านนะครับทั้งตัวบ้านแล้วก็รวมระเบียงและสระเนี่ย272 ตารางเมตรนะครับ ขายพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเป็นบ้านสภาพใหม่พร้อมอยู่ไม่มีงานซ่อมงานปรับปรุงนะคุณผู้ชม หลังนี้งานก่อสร้างมาตรฐานอเมริกาเลยนะครับ นะรวมถึงในตัวของบ้านนะครับมีรั้วรอบขอบชิดมีงานระบบทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำระบบไฟที่ไม่ติดปัญหาอะไรเลยนะครับทำระบบไว้แล้วนะครับมีเจาะบาดาลไว้ด้วยนะครับลึกถึง150 เมตรนะฮะ เนื่องจากปัจจุบันนะครับไม่ค่อยได้อยู่นะฮะเดินทางไปไปมาๆนะครับบ้านก็จะปล่อยไว้แบบนี้อย่างเดียวนะครับอ่ะก็ลองหาคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจบ้านที่เป็นสไตล์บ้านพักตากอากาศนะครับก็เหมาะเลยนะฮะมีสวนให้ด้วยนะครับพื้นที่167 ตารางวานี้นะฮะคุณผู้ชมรูปที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็ตัวที่ตั้งนะครับอยู่เขตตำบลท่าข้าวเปลือกนะครับอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายซึ่งการเดินทางนะครับเดินทางจากสนามบินเชียงรายนะครับมาที่นี่ประมาณ 35-40 นาทีถนนกว้างขวางนะครับเดินทางสะดวก แล้วก็ตำแหน่งของตัวบ้านนะครับตั้งอยู่ในสุดซอยเลยนะครับซึ่งถนนนั้นเจ้าของเขาเทเองนะฮะมาถึงตัวที่ดินเลยครับแล้วตัวน้ำตัวไฟต่างๆนั้นไม่มีปัญหานะครับ ส่วนตัวเอกสารสิทธิ์นะครับเป็นโฉนดนะฮะโฉนดคุดแดงโอนได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ตัวบ้านนะครับทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวารวมถึงด้านหลังนะครับเป็นภูเขานะฮะมีแค่โซนด้านหน้านะครับที่ต่ำกว่าตัวบ้านถือว่าตัวบ้านนั้นอยู่จุดที่สูงที่สุดในละแวกนี้แล้วนะครับอยู่ในเขตชุมชนนะฮะเพื่อนบ้านของเราก็จะเป็นกลุ่ม ชาวบ้านท้องถิ่นนะครับที่ เป็นบ้านทั่วไปนะฮะแต่ว่าในส่วนของชุมชนนั้นจะอยู่ด้านหน้า ไกลๆนะครับก็จะมีโรงเรียนนะฮะแถวนี้ก็จะมีโรงเรียนแล้วก็มีชุมชน ถนนหลักด้านหน้านะครับเป็นถนนลาดยาง2เลนนะครับจากตัวถนนหลักนี้ เข้าไปก็ประมาณ400เมตรนะครับ ทางเข้าออกเป็นถนนลาดคอนกรีตไว้เรียบร้อย นะฮะ จากถนนหลักเข้าไปนิดเดียวนะครับคุณผู้ชมณจุดนี้นะครับคือโรงพยาบาลแม่ฟ้าหลวงนะครับหรือเป็นโรงพยาบาลของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะครับเวลาเรามาจากเชียงรายเราสามารถเลี้ยวขวา ตรง ถนนบายพาสตัดใหม่นะครับก่อนถึงโรงพยาบาลเส้นนี้นะครับวิ่งจากเส้นนี้ไปประมาณ20นาทีนะครับก็ตรงอย่างเดียวนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็เจอถนนอีกเส้นหนึ่งเป็นถนน เส้นเก่านะครับก็ตัดไปที่บ้านแม่แพงนะครับ เวลาเราออกมาจากตัวบ้านนะครับเข้าในเมืองก็วิ่งถนนเส้นนี้แหละ นะครับถนนเส้นนี้ก็ตรงไปเรื่อยๆนะครับจะถึงท่าเรือเชียงแสนจากที่นี่ไปท่าเรือเชียงแสนก็ประมาณ20นาทีนะครับถือว่าอยู่จุดศูนย์กลางเลยนะถ้าหากคุณผู้ชมท่านไหนที่ได้ทำธุรกิจนะครับในระหว่างเชียงรายและก็เชียงแสนนั้นตรงนี้ก็จะเป็นบ้านที่เป็นตัวเลือกอีกหลังนึงนะครับที่อยู่จุดศูนย์กลางนะสามารถเดินทางไปได้ทุกที่นะครับ แล้วก็ตัว สีดำๆที่คุณผู้ชมเห็นในนี้นะฮะคือเนื่องจากหาคนตัดหญ้า ยากหน่อยนะฮะเจ้าของเขาก็เลยปูเป็นพลาสติกสีดำเพื่อคลุมดินนะครับไม่ให้หญ้าขึ้นนะฮะส่วนถ้าคุณผู้ชมท่านไหนอยากจะปลูกพวกไม้ผลเพิ่มก็สามารถเจาะพลาสติกลงไปแล้วก็ปลูกได้เลยนะครับและในข้างบนที่เป็นตัวบ้านนะครับก็จะมีตัวบ้านหลักนะฮะแล้วก็สระว่ายน้ำอยู่ด้านหลัง มีโรง ห้องสำหรับงานระบบต่างๆนะฮะมี ตัว ระบบปั๊มน้ำนะครับแล้วก็มีแท้งเก็บน้ำอยู่ด้านหลังบ้าน ระบบน้ำที่นี่นะครับคุณผู้ชมเขาจะเจาะบาดาลลึก150 เมตรนะครับแล้วก็จะมีตัวปั๊มนั้นสูบเข้ามาเก็บไว้ในแท้งนะครับแล้วถึงจะแจกจ่ายใช้ภายในบ้านนะฮะ ที่ชอบอย่างหนึ่งก็คือเงียบสงบแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวนะครับ บ้านปลูกอยู่บนเนินนะฮะคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำท่วมนะฮะ อันนี้จากที่นี่ไปอีกสัก50ปีหรือ100ปีเนี่ยไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะครับเพราะถือว่าอยู่ในจุดที่สูงที่สุดแล้วในโซนนี้นะฮะ ในพื้นที่ก็มีต้นไม้และบางส่วนนะครับแล้วก็มีพื้นที่เหลือๆนะฮะให้ปลูกเพิ่มเติมได้ อันนี้เป็นพลาสติกแบบหนาพิเศษนะครับ ปล่อยให้คลุมดินไว้อย่างนี้ นะฮะแล้วก็อากาศแถวนี้นะคุณผู้ชมอากาศเย็นนะครับในช่วงที่กลางวันก็จะมีลมโกรกอยู่มาอยู่เรื่อยๆนะครับ สำหรับตัวงานรั้วนะครับก็จะเป็นรั้วที่ ไซส์มาตรฐานนะครับ ลงเข็มไว้เรียบร้อยแล้วก็เทคานไว้อย่างหนา กันดินพังกันดินสไลด์กันรั้วล้มอันนี้ได้มาตรฐานมากฮะ ไม่ต้องกลัวพัง และลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชม ดูด้านในนะครับโดยที่จะเข้ามาจากด้านหน้านะครับวนดูในบ้าน แล้วก็ออกไปด้านหลังบ้านนะครับในส่วนของสระว่ายน้ำนะครับแล้วก็จบที่งานระบบ นะฮะแล้วก็ดูรอบๆอีกนิดนึงนะครับ ด้านหน้านะครับเป็นถนนสาธารณะนะครับแต่ว่าเจ้าของเขาเทปูนเองนะครับและเวลาเข้ามาด้านในนะครับส่วนลานหน้าบ้านเขาจะเทเป็นหินคลุกเอาไว้ ในจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ไว้สำหรับกลับรถต่างๆนะครับและในส่วนของพื้นที่สวนนะครับก็จะลาดต่ำลงไปนะฮะตัวของบ้านนั้นจะตั้งอยู่บนที่เนินสูงสุดนะฮะ เพื่อให้การใช้ชีวิตนั้นอยู่แบบเรียบง่ายนะครับก็เลยออกแบบบ้านมาเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับในส่วนตรงกลางของบ้านก็จะเป็นจุดที่เชื่อมเสมอกันทั้งหมดนะฮะ อันนี้คือในส่วนของ โรงจอดรถนะครับ ประตูทางเข้าของโรงจอดรถนะครับเวลาเราเดินเข้ามาก็จะถึงตัว โถงใหญ่นะครับโถงใหญ่ตรงนี้จะเป็นโถงที่เชื่อมต่อระหว่างตัวพื้นที่นั่งเล่นพื้นที่ดูทีวีนะครับเข้ามาเป็นจุดที่รับประทานอาหารนะครับในฝั่งด้านขวาสุดก็จะเป็นพื้นที่ครัวนะฮะเป็นครัวมาตรฐานอเมริกาเลยนะครับ ก็จะเป็นครัวทรงตัว L นะฮะเคาน์เตอร์ทรงตัว L แล้วก็พวกบานเคาน์เตอร์ต่างๆนะครับอันนี้เป็น วัสดุไม้แท้นะครับแล้วก็ตัว top นะฮะก็จะเป็น top หิน island ตรงกลางนี้เป็นพื้นที่เตรียมอาหารนะครับได้สบายๆเลยนะฮะมีทั้งตัวเตาอบ ไมโครเวฟแล้วก็ตู้เย็นไซส์ใหญ่ไว้ให้ ด้านหลังของผมที่ผมยืนอยู่เป็นห้อง store นะครับ แล้วก็หลังนี้นะฮะคุณผู้ชม ทั้งบ้านเนี่ยจะใช้ ระบบน้ำร้อนที่เป็นหม้อต้มนะฮะเป็นก๊อกผสมทั้งหลังนะครับ โถงตรงกลางนี้ฝั่งขวาเขาจะเชื่อมออกไปทางระเบียงแล้วก็สระว่ายน้ำส่วนฝั่งซ้ายก็จะเป็นในกลุ่มของห้องนอนต่างๆ เวลาบ้านของฝรั่งเนี่ยเวลาเขาสร้างมานะครับ จะอยู่แบบเรียบง่ายอยู่สบาย เลยมาด้านซ้ายนะครับตรงนี้เป็นระเบียง ระเบียงอันนี้ยังอยู่ในร่มอยู่นะครับคุณผู้ชม เป็นพื้นที่บาร์บีคิวนะฮะมี เตาอบ ใหญ่ๆอยู่ด้านนอกนะฮะ ถัดมาก็เป็นสระว่ายน้ำใหญ่ๆสระว่ายน้ำไซส์ 7x3 เมตรนะครับแล้วก็ลึก 1.5 เมตร ตัวรอบๆขอบสระ ก็จะปูเป็นกระเบื้องนะฮะและด้านหลังอันนี้มีเตาอบพิซซ่านะครับ เจ้าของเขาทำเองนะเตาอบเนี่ย ลานด้านหลังก็เป็นลานกว้างๆนะฮะ เด็กๆเล่นน้ำได้สบายเลย ถ้าหากเราจะชมวิวสวนของเรานะครับ ตรงนี้มีราวกั้นไว้เรียบร้อยกันเด็กๆเนาะ คือพื้นที่สวนเนี่ยประมาณราวๆประมาณเกือบไร่เลยนะครับอันนี้ยังปลูกอย่างอื่นได้อีกเยอะเลยนะฮะ อันนี้เป็นงานระบบแท้งน้ำต่างๆมี ชุดกรองนะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นวิวเขา คือวิวภูเขาที่นี่คือสะใจเลยฮะติดกับบ้านเลย นะครับเดี๋ยวด้านหลังตัว ห้องระบบกับ ตัว ชุดระบบน้ำนะเดี๋ยวผมค่อยเดินมาอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ประตูซ้ายมือที่เป็นบานไม้อันนี้เดินทะลุเข้าไปในครัวได้นะฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องนอนกันก่อนนะครับห้องนอนของหลังนี้มีทั้งหมด3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ ฝั่งซ้ายสุดของผมบานซ้ายสุดอันนี้เป็นห้องน้ำใหญ่ นะครับห้องน้ำใหญ่นี่ก็ใช้ได้ทั้งแขกแล้วก็เป็น ของห้องนอนเล็ก2ห้องนะฮะ นี่อยู่ติดกันเลย ติดกระโถงใหญ่เลยนะครับ สำหรับห้องนอนเล็กก็หน้าตาคล้ายๆกันนะฮะผมจะให้คุณผู้ชมดูแค่1ห้องนะเพราะอีกห้องนึงเก็บของไว้อยู่ ประตูเป็นประตูบานไม้นะครับ และส่วนห้องนอนใหญ่สุดก็คือห้องนี้ ห้องนี้เนี่ยห้องน้ำในตัวของเขาแบบจัดเต็มเลยนะ มีแอร์ครบนะฮะทุกห้องเลย ในส่วนของห้องน้ำนะครับเป็น ห้องน้ำใหญ่ตัวพื้นเขาใช้กระเบื้องแบบหยาบๆนะครับแล้วส่วนของเคาน์เตอร์จะอยู่ฝั่งขวาเลยมาฝั่งซ้ายอันนี้เป็นพื้นที่อาบน้ำพื้นที่อาบน้ำเนี่ยเขากั้นไว้ใหญ่เลยนะฮะมีที่ดูดกลิ่นต่างๆ นะครับมีพัดลมไว้ครบ ก็กันชื้นนะเวลามีพัดลมเซตนี้นะเวลาเราใช้น้ำนะครับก็ดูดไม่ให้ห้องน้ำมันชื้นเกินไป และยังมีมุม พื้นที่ทำงานนะครับอยู่ฝั่งขวา อยู่แบบสบายๆนะครับ เนี่ยผมชอบตรงนี้แหละ ที่เวลาเราอยู่ในโถงแล้วก็มันต่อเนื่องมาด้านหลัง ซึ่งเป็นพื้นที่สเต็ปใกล้เคียงกันนะฮะ เหมาะสำหรับใช้ชีวิตอย่างยิ่งนะครับ ระบบกล้องวงจรปิดเขาก็มีไว้ครบ อันนี้เป็นชุดกรองของสระว่ายน้ำนะครับจะอยู่ตรงนี้ หลังนี้เป็น หลังที่เป็นห้องระบบนะครับก็แยกไว้เป็น2ห้อง ตัว อันนี้เตาอบพิซซ่านี่เป็นข้างในเป็นอิฐนะ เก็บความร้อนได้ดีนะครับอบขนมอบพิซซ่าต่างๆนะ ตัวห้องนี้นะครับเป็นห้องแบบเปิดไว้เก็บอุปกรณ์สวนต่างๆถ้าอยากจะได้เป็นแบบปิดก็แค่กั้นตัวผนังเพิ่มได้นะครับและส่วนอีกห้องหนึ่งเป็นห้องเก็บพวกเครื่องปั่นไฟ ก็สำรองไฟเอาไว้เนาะตั้งแต่มาอยู่เนี่ยก็มีไฟตกแค่2รอบนะครับ แล้วข้อดีของมีเครื่องปั่นไฟคือ เรามีไฟใช้ตลอดนะฮะ อันนี้ ระบบปั่นไฟที่ใช้ไฟได้ทั้งบ้านนะครับแล้วก็พวกระบบสระต่างๆนะคุณผู้ชมเป็นระบบอัตโนมัติทั้งหมดนะครับรวมถึงระบบน้ำนะฮะก็จะรันอัตโนมัตินะครับ ผมชอบบ้านฝรั่งอย่างหนึ่งคือเขาเน้นเรื่องน้ำเรื่องไฟนะครับคือเรื่องนี้จริงจังมากเลยนะฮะ ตัวแท้งน้ำก็ใช้เป็นแท้งใหญ่4ชุดนะครับ แล้วก็มีปั๊มน้ำ2ชุดใหญ่ๆชุดที่1ก็จะเป็นชุดที่ดูดจาก ตัวบ่อบาดาลนะครับขึ้นมากรอง นะฮะพอกรองเสร็จปุ๊บก็จะมีถังพัก ไว้ อีก3เซตนะครับแล้วก็สูบไปใช้ ในบ้านได้นะครับโดยผ่านระบบกรองนะมีระบบกรองคือน้ำที่ใช้ก็เป็นน้ำสะอาด ในส่วนนี้ก็เป็น ระบบอัตโนมัติทั้งหมดนะครับก็ดูแลง่ายนะครับ อันนี้รอบด้านเนาะรอบด้านก็จะเป็นรั้วสูงประมาณนี้นะฮะ รั้วก็สูงประมาณราวๆ 1.5 เมตรถึง 1.8 เมตรนะครับบางจุดก็ราวๆ 2 เมตรนะคุณผู้ชม เพราะว่าด้วยความที่เป็นที่เนินเขานะเวลาทำรั้วก็จะเป็นแนวราบลงมา ห้องนี้เป็นห้องสุดท้ายนะครับเป็นห้องสโตร์ อันนี้ก็เป็นจุดที่ตั้งเครื่องซักผ้าแล้วก็เก็บพวกอุปกรณ์สต็อกของต่างๆ เดี๋ยวเราก็เสริมชั้นวางได้ เป็นงานหม้อต้มนะครับ หม้อต้มนี่ใช้ทั้งบ้านเลยนะ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมสนใจนัดชมได้ทุกๆวันนะครับนัดล่วงหน้า 1-2 วันนะวันนี้น้องกันต้องกราบลาคุณผู้ชมทุกท่านแล้วนะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ